สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเราทั้งสองคนนะคะในรายการข่าวเมาเล่าเรื่องค่ะ
ค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะ
วันนี้เป็นเรื่องราวของสีสันสวยงามของอาหารและการกินอีกเช่นเคยอาหารการกินอีกแล้วนะ
อือหือ เออบ่อยนะเรื่องเนี้ยต้องบ่อยสิต้องถามพี่นุ้ยก่อนเลยว่าปกติชอบทานไหมพวกแบบไส้กรอกสีจัดจัดอาหารสีจัดจัดขนมหวานสีจัดจัด
เออ หืม ก็น่ากลัวน่ากลัวนะ
ชอบไหม ชอบไหมหรือไม่ค่อยทาน
เลือกกินอะไรที่อร่อยมากกว่าส่วนใหญ่
อ๋อก็เลย <laughs> เออก็ดีนะเออไม่เลือกสีก็ดีนะแต่ปกติมีไม่คนแบบว่าถ้าเห็นสีจัดๆมากๆเนี่ยจะไม่ค่อยทาน
เออ เออ อืม อ
จะเป็นคืนแบบกลัวมากกว่าแบบเฮ้ย
ม ค่ะ
มันจะทำอะไรฉันหรือเปล่า
จริงก็ไม่ควรจะทานอยู่แล้วแหละ
ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ เรื่องพวกสีสันสวยงามสดใสเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ อาหารพวกแบบขนมหวานอาหารไทยอาหารฝรั่งทุกอย่างเนี่ยมาในเรื่องแบบสีสันสดใสแบบลูกชงลูกชุบไก่ย่างไก่ย่างตัวดีเลยพี่นุ้งนิกสีแดงๆ
อืม จริงนะใส่สีแดงๆซะโอ้โห
โอ้ แปลกเนาะไก่ย่างอะไรวะสีแดงแดงเออแปลกจังเลยอะแบบว่าเออ
เออ ใส่สีซะเออ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยน่ากลัวมากเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะสีสันที่หลากหลายบนอาหารเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าอันไหนมันอันตรายอันไหนไม่อันตราย
ค่ะ มาจากอะไรยังไงก็ไม่รู้เป็นสี
นั่นไง
TOA หรือเปล่า
อุ๊ย
ฮะสีทาบ้าอะไรอย่างงี้
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะสี
อันนี้ก็เกินไปนะคุณผู้ชม
<laughs> อันนี้เกินมานิดนึงนะคะ ก็ปกติแล้วนะคะสีผสมอาหารที่ใช้ลงไปเพื่อแบบแต่งแต้มเติมสีสันเนี่ยที่ถูกกฎหมายเนี่ยมีอยู่2ชนิด
ค่ะ อืม
ก็คือสีธรรมชาติแล้วก็สีผสมอาหารเอ๊ะ
สีธรรมชาติที่ได้มาจากธรรมชาติอะไรไงอย่างพวกขมิ้นอะไรเงี้ยก็ให้สีเหลื่องอัญชันก็สีม่วงอะไรอย่างงี้
ถูกต้อง ใช สี ถูกต้องสีธรรมชาติเนี่ยนะคะอย่างที่เราพี่นุ้งนิกว่าไปมาจากแบบพวกพืชแล้วก็สัตว์
อืม ค่ะ
พืชนี่ก็เช่นพวกอัญชันที่ว่าไปเนาะพวกแบบเม็ดใบหญ้านางคะน้าผักสีเขียวใบเตยหอมกระเจี๊ยบแดงที่ทำให้น้ำมีสีสันสวยงามและกินก็อร่อยด้วยนะ
อ่า ค่ะ อืม อืม ค่ะ
พวกสัตว์ก็แบบมันกุ้งอะไรอย่างนี้ที่แบบว่าแต่งแต้มเติมสีสันให้แบบ
อื
สวยรับประทานน่ากิน
ม ค่ะ
และสีอย่างที่สองนะคะที่กฎหมายให้ใช้คือสีผสมอาหารนั่นเองสีผสมอาหารนะคะเป็นสีที่สังเคราะห์จากสารเคมีต่างๆนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยจากธรรมชาติเนี่ยอย่างเช่นต้นอัญชันโตไม่ทันอ่ะพี่นุงนิก
เออ
พวกแบบต้นนู่นต้นนี้โตไม่ทันทำยังไงอ่ะ
เออผลิตไม่ทันแล้วแต่ว่าความต้องการเยอะเออ
ผลิตไม่ทัน มันต้องใช้ไงเราก็เลยแบบมาสังเคราะห์กันดีไหมซึ่งการกำหนดอนุญาตให้ใช้นะคะเขาจะแบบในปริมาณที่แบบว่ามีกำหนดไว้นะสารเคมีนี่นี่นี่แบบ
อืม ในปริมาณที่เหมาะสมตามกฎหมาย
ก็แบบ ใช่ก็คือแบบปลอดภัยสำหรับคนบริโภคอย่างเราๆนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสีที่อนุญาตให้ใช้เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในพวกแบบเครื่องดื่มไอศครีมลูกกวาดขนมหวานอะไรอย่างนี้เป็นส่วนใหญ่ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีอาหารอีกมากมายนะคะในกลุ่มกฎหมายนะคะตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่เขาบอกว่าห้ามใช้สีผสมอาหารผสมลงไปเลยนะ
เฮ้ยไม่เห็นรู้เลยอ่ะ
เออ อ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังมีอะไรบ้างนะคะเขาบอกพวกอาหารทารกค่ะนมดัดแปลงอะไรอย่างนี้สำหรับทารกนะคะผลไม้สดผลไม้ดองนะคะผักดองเนื้อสัตว์ทุกชนิดนะคะเว้นแต่ผงขมิ้นหรือว่าผงกะหรี่สำหรับไก่อะไรอย่างนี้สามารถใส่ได้นะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าเป็นพวกเนื้อสัตว์ทุกชนิดนะคะที่ปรุงแต่งแล้วก็ทำให้เกิดขึ้นมาเนี่ยห้ามใส่เลยนะคะ
อืม
ห้ามใส่สีเลยนะอย่างแล้วก็เป็นพวกที่แบบเขาเรียกว่าอะไร ปลาเค็มกุ้งเค็มเนื้อเค็มอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะใส่สีนะให้ดูน่ากินใช่ไหม
เฮ้ยแต่เราก็เห็นสีมันสดๆเนาะพี่นุ้งนิกพวกนั้นอ่ะอุ้ยตายแล้วโดนหลอกมาตลอดเวลา
ไม่รู้เหมือนกันไง <laughs> อาจจะต้อง ดูดีๆแล้วกันนะคะแล้วก็รวมถึงนะคะอาหารที่ปรุงแต่งอย่างเช่นพวกเนื้อรมควันหมูรมควันอะไรต่างๆนะคะก็ห้ามใส่สีนะคะแล้วก็จะเป็นอะไรอีกอะพวกแหนมกุนเชียงอะไรอย่างงี้แหนมนี
อืม อุ้ย ยังใส่อีก่นะ
คือแบบใส่ทั้งดินประสิวแล้วใส่ทั้งสีนะใส่เต็มๆเลยนะ
อุ้ยตายแล้ว
นะคะแล้ว
กินทำไมเนี่ยกินทำไม
เยอะแยะไปหมดเลยเยอะแยะมากมายนะคะที่เขาห้ามใส่สีนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอาหารสดอะไรอย่างงี้แล้วก็อาหารแห้ง
ค่ะ อืม น่ากลัวมากเลยอ่ะพอเราทราบอย่างนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอันตรายจากสีผสมอาหารเนี่ยก็มีเยอะมากเลยนะคะเพราะว่าสีผสมอาหารเนี่ยสามารถทำให้เกิดอันตรายได้2ประการ
ค่ะ ค่ะ
อย่างแรกเนี่ยอันตรายจากสีสังเคราะห์
ค่ะ
นะเพราะว่าสีสังเคราะห์เนี่ยถึงแม้เราจะสังเคราะห์มานะคะแต่ว่าถ้าเราบริโภคในปริมาณที่มากเกินไป
อ๋อเกินตามแบบที่
ก็เกิดอันตรายได้
กฎหมายกำหนดอะไรอย่างงี้
คืออย่างเช่นเขาอนุญาตให้ใช้มาได้แค่นี้แหละสมมุติเราไปทานมากเองอ่ะเฮ้ยมันก็ไม่ได้นะเฮ้ยเราไปทานมากทำไมรู้ว่ามันผสมอาหารใช่ไหม
อืม ก็ช่วยไม่ได้แล้วแหละ โอ้กินเยอะก็อ้วนนะคุณผู้ชมนะอย่าไปกินเลย
โอ้ คือสีนะคะจะแบบสีผสมอาหารที่จะก่อให้เกิดอันตรายเนี่ยจะไปเคลือบ
ค่ะ
เยื่อบุกระเพาะอาหาร
อืม
ทำให้ลำไส้ทำให้น้ำย่อยอาหารออกมาไม่สะดวกอาหารย่อยยาก
อืม อืม
เกิดอาการแบบว่าท้องอืดท้องเฟ้อ
อื
แบบว่าเกิดอาการขัดขวางมันแบบไปขัดขวางอะขัดขวางทางเดินทำให้แบบว่าดูดซึมอาหารยากขึ้นน้ำท้องเดินน้ำหนักลดอ่อนเพลียนะคะแล้วก็มีอาการของโรคตับแล้วก็ไตอักเสบนะคะซึ่งจะเป็นสาเหตุของโรคมะเร็งได้ด้วยเฮ้ยพี่นุ้งนิก
ม อืมอืมอืม ค่ะ ค่ะ อืม จ๋า
ไอ้แบบนี้นี่เราไม่รู้ตัวเนาะ
ก็ไม่รู้ตัวว่ากินเข้าไปเยอะหรือเปล่าอาจจะเกิดเพราะว่า
อย่างเช่นท้องอืดท้องเฟ้ออะ เราคิดว่าแบบ เราคิดว่าเป็นโรคอื่นไงเช่นแบบ
ทานสีสังเคราะห์มากเกินไปหรือเป่ล่า
ใช จริงๆแล้วอาจจะไม่รู้แบบเรื่องนี้เป็นเรื่องน่ากลัวเหมือนกัน
ค่ะ
อันที่สองนะคะเป็นอันตรายจากสารอื่นที่มาปะปน
ค่ะ
สารอื่นที่หมายถึงเนี่ย พวกตะกั่วสารหนูปรอยเช่นพวกแบบคิดไม่ซื่อ
อืม อืม <chuckles> ใช่
คิดไม่ซื่อพวกพ่อค้าแม่ค้าที่ใส่ไม่ดีนะคะเอามาผสมกับเราให้มันสีมันแบบ
เออ ผสมไปเหอะให้มันสีสวยๆคนจะได้ซื้อกินอะไรอย่างเงี้ย
จัดเจนมากขึ้น แล้วฉันก็ตายไงล่ะ
<chuckles>
<laughs> เริ่มรุนแรงแล้วเริ่มโกรธโมโห
เออ อ่ะ
ซึ่งสมมุติว่าสีพวกนี้นะคะที่เราถ้าเราได้รับในปริมาณเล็กน้อยเนี่ยก็ทำให้เราแบบมันก็จะไปสะสมแล้วก็อันตึรายแบบสุดยอดได้เลยอ่ะอย่างเช
ม นๆอย่างงี้ป่ะเหมือนเคยได้ยินมาเออ่
นพวกพิษจากสารหนูเนี่ยถ้ามาอยู่ในร่างกายเราเยอะๆนะคะก็จะทำให้แบบว่า ตับไตผิวหนังเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว
อืม
แบบ เริ่มอ่อนเพลียแล้ว
อืมอืมอืมไม่มีแรงอะไรอย่างงี้
กล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วไม่มีแรงระบบทางเดินนี่ไม่ได้แล้วนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ที่สำคัญนะคะโพรงจมูกจะเริ่มไหม้เกรียม
โอ้โหน่ากลัวจังเลย
คิดว่าแพ้แดดไงแพ้แดด จริงๆแล้วนี่เป็นเรื่องสำคัญไม่เกรียมนะคะนอกจากนี้นะคะ
ไม่เกรียมนะเออ
อาจจะเป็นส่งผลถึงระบบประสาทได้ด้วยนะก็ต้องระวังกันนิดนึงค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็อาหารพวกสีสันสวยงามนะคะส่วนใหญ่แล้วก็แบบเลือกตามเพราะว่าเห็นสีสวยงามมาแหละใช่ไหม
เด็กๆอะน่ากลัวนะพี่มีชอบกินอะไรสดๆค่ะ
นะคะพวกที่เป็นพวกลูกกวาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างที่เราเคยได้ยินมาตั้งนานแล้วเนาะพวกสีที่แบบลูกกวาดสีสันสวยๆสีแดงสดๆสีเหลืองสดๆอร่อย
อร่อ ย
อะไรอย่างงี้นะคะยังก็
เป็นโรคประสาทแล้ว
อาจจะต้องเลื อกทานนะแล้วคุณพ่อคุณแม่ค่ะก็ต้องคอยเตือนลูกด้วยแล้วก็บอกลูกบุตรหลานของท่านนะคะว่าแบบอาจจะเลือกที่แบบ
อืม ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอาจจะไม่ต้องถึงกับว่าเลือกที่สีซีดๆอันนั้นก็คือโดนแดดเกินไปแล้ว
ไม่ ให้พ่อแม่เนี่ยเลือกให้เลยดีกว่า
<laughs> โดน เอ
เลือกให้เลยดีกว่าเนาะว่าลูกจะอยากทานอะไรอืม
อ ได้เหมือนกัน นะคะยังไงก็ลองไปดูแล้วกันนะคะว่าในท้องตลาดของคุณผู้ชมเนี่ยลองไป <laughs> เขาเรียกว่าอะไรก็ไปคัดเลือกกันดูดีๆนะคะเดี๋ยวนี้ก็แบบมีเยอะแยะมากมายค่ะอาหารนะคะก็ระมัดระวังกันด้วยค่ะวันนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
อืม ค่ะ